เมื่อวานสามีบอกว่าเจอนกมันฟักไข่อยู่ที่ฟาร์ม แต่ฟักอยู่ที่พื้นนะ ก็เลยมาดูหน่อยว่ามันยังอยู่หรือเปล่า นี่กล้องแฟนมันชัดได้แค่นี้แหละ เห็นไม่ค่อยชัดเลย นี่นกนะเนี่ย <laughs> ดูออกไหม นี่เขาบอกว่ามีอยู่3ฟอง มันกลิ้งกระจายไปหมดเลย จริงๆมันมี4ฟองนะเมื่อวานนี้
There's one more
หน้าตามันเหมือนไข่นกกระทาเลยนะเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย
This one is in the nest, in there, and there were in the nest yesterday, and one more.
สามีบอกว่าเนี่ยเวลาเจอไข่นกนะห้ามไปจับมัน เพราะว่าแม่มันจะไม่มาฟักอีก เจอมือเราสัมผัสเนี่ย แต่ว่าบอกหลังเราจับไปแล้วไง <laughs> ช้าไปแล้ว
No, because it look, it's dirt on the ground. Yeah.
หน้าตาของไข่นกกระทาที่เมืองไทยที่เรากินกันน่ะ แม่มันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ แต่ของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนกันใช่ไหม ดูซิ เห็นเมนูแล้วก็อยากกิน อยากกลับเมืองไทยเลยเนี่ย ผ่านไปอีกวันหนึ่งสามีกลับมาจากฟาร์ม เอาไข่มาให้ดู บอกเนี่ยหายไปหมดเลย เหลืออยู่แค่เนี้ย เก็บซากมาให้ดู ดูไปเหมือนลูกนกมันออกมาจากไข่เองเลยนะเนี่ย เหมือนมันฟักตัวออกเป็นลูกนกแล้วเนี่ย เพราะว่าดูรอยแตกสิมันเหมือนแตกเอง ไปพอละ วันนี้ต้องเอา snack ไปให้วัว มันไม่ได้กินฟางวันเนี้ย มันได้กิน snack มันชอบมากเลย เดี๋ยวมันจะวิ่งมา นี่มันอยู่ไกลเพราะว่าเราย้ายที่ไง เวลามันมากินเนี่ยมันรุมเรา ถ้าเราออกมาจากวงวัวไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเรียกมันมาก่อน กำลังมาละ เดี๋ยวพอเราเทอาหารมันได้ยินเสียงนะมันก็วิ่งมา เนี่ยมันวิ่งมาละ มันเริ่มมาละ
The cows are coming.
มาละตัวแรกเลยเนี่ย
You come first.
ด้วยความที่ว่าโดนวัวรุมไง ออกมาจากวงวัวไม่ได้ ก็เลยต้อง <laughs> ไว้อาหารมันที่หลังไอ้เนี่ยหลังเต็นท์ที่เป็นลวดหนามเนี่ย
Here, here, here.
แต่วัวมางง
Go that way. เออ
มันฟังรู้เรื่อง
Go that way, that way.
ดูตัวนี้ไม่ฟังเลย เอาหัวทะลุเข้าไปอีก <laughs> หิวจัด เดี๋ยวดูดิตัวไหนตามมาอีกเนี่ย เนี่ยพอมันรู้ว่ามีแล้วมันวิ่งมาละ 4 คูณ 100มาเลยลูก วิ่งมาวิ่งมา มาละ ตัวอื่นกำลังตามมาละ เดี๋ยวดูตัวนี้นะ เขาวิ่งซิกแซกมาอย่างสวยเลย เฮ้ย มีเบรกด้วยอ่ะ มันไม่แน่ใจว่าทำให้มันกินทางนี้ ย้ายที่หน่อยทำงง ไปตาคิวดังกี้บ้างละ เดี๋ยวเรียกดังกี้ก่อน ต้องแยกกันไม่งั้นเดี๋ยวมันถีบวัวด้วยขาหลัง
ดู donkey มันรอ bun อยู่ อาลิจี้เอา bun ให้มันกิน
Okay, quickly. The lightning.
เอามาเร็วยืนขึ้น unbuckle ยืนขึ้นลูก
It's raining.
รู้แล้วไม่เป็นไร เอาไปหาอยู่แล้วมันไปข้างโน้นแล้ว
ข้างบ้านบอกมาว่ามันชอบกินบันเนี่ยเอาให้มันกินหน่อย เอาดูเมลิซ่า seat belt จะไปฟาดหน้ามันแล้ว
เอาให้ลิชี่หน่อย
Wait 1 minute, let me get one.
ลิชี่เอา bun ให้มันกินนี่ bun อยู่ตรงนี้
Okay.
เออมันชอบกิน bun
ชอบมากจริงๆด้วยยื่นหน้ามาสุดๆเลยเนี่ย นี่ลิจี้ขอจับก่อน ปกติลูกตัวนี้มันจะไม่ตามมานะเนี่ยแต่วันนี้มันเข้ามาเนี่ยแต่มันไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆ ดูตัวนี้มันกินเสื้อลิจี้
เออมาลิตาให้ทางนี้ละ
Yes, thank you. I have to.
I know you have to untwist it.
I have to figure out how to.
Here.
อันนี้เอามาอันหนึ่งลิชี่แกะเร็ว
Stop it!
Here's one.
ใกล้เกินลิจี้ก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ๆเอาให้ baby เนี่ยอ่ะ
What the heck?
I'm getting one.
ความกลัวของลิจี้นั่งขยับเข้าไป แกะเสร็จสักทีเอาให้มันกินเร็วๆลูก เนี่ยมันกินแล้วมันกินใหญ่เลย อร่อยจัด
Oh shoot.
ลิชี่โยนให้ baby มันหน่อยอยู่นู่นอยู่นู่น donkey อยู่นู่น
Where?
ดูตัวนี้ก็มาทางนี้อยู่นั่นน่ะเฮียเฮีย
I did it. He don't eat me.
I got two
Hey.
more bread.
เออ มันชอบขนมปังบันจริงๆนะเนี่ย ถ้าให้แครอทนี่ไม่ขนาดนี้นะ แครอทกับแอปเปิลเนี่ยไม่ยื่นหน้าเข้ามาขนาดนี้
Anybody hungry?
เดี๋ยวเอาให้ตัวลูกมันหน่อยทีนี้เดินมาใกล้ๆแล้วมันกล้าเดินมาแล้วเนี่ย
โน่นทางโน้น
Honey bun. I got a honey bun. Here.
เนี่ย
Scared.
ปกติลูกมันตัวนี้จะไม่กินอะไรเลยนะ นี่เดี๋ยวลองปี๊บมันด้วยมือดูดิมันกล้ากินไหม เออมันกินดูอ่ะกลัวกลัว
กลัวกลัวแต่ก็จะกินฝนตกว่ะ
Oh, this is scary. I hope I don't want to die. This is not how I'm gonna live my life. Yeah, I think Walgreens is gonna be closed at this point.
หมดยัง
No, there's one more.
Mommy's a baby. She's eating.
เออ
Yes, baby.
Eat more.
Baby, for you, I don't know what to do.
ชอบ bun โอ้โห ชอบ bun มากเลย
Eat them. Oh, they love the buns. The baby's eating.
หมดแล้วใช่ไหม
Yeah, I'm please.
เอากินเสร็จทะเลาะกันซะนี่ นี่ตัวนี้พ่อนะเนี่ย พ่อกับไหน กับลูกนะเนี่ย ไอ้ลูกรุ่นหนึ่ง มาทะเลาะกันทำไมเนี่ย ตายละ ดีนะที่มันกินบันก่อนที่นี่วันนี้มันทะเลาะกันแรงนี่ไม่กล้าเข้าใกล้มัน ฝนก็จะตกต้องไปแล้วเนี่ย กลับก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ